คำเตือน คลิปนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง ไม่แนะนำให้ทำตาม อาจมีคำหยาบและคำหยาบคายมากน้อยถึงปานกลาง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เพราะผมใช้อารมณ์ในการเล่นล้วนๆ
โอเคนะครับผมกราบสวีดัสสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมแอดโจ๊กหมูในโรม่าอีกแล้วนะครับผมเนาะ มาในรอบนี้นะผมเป็นเกมแรกของวันนะครับผมเออตื่นสายอีกแล้ววันนี้นะฮะ เออตื่นสายไม่พอนะครับผมกะจะเล่นตอนเที่ยงแล้วฮะ ปิดอัปเดตนะครับผมเออสวยเลยนะครับผมปิดอัปเดตเฉยเลย <laughs> ปิดปรับปรุงนะครับผมเนาะโอเค ของทางตัวเว็บเนาะเออมาเราก็จัดมาหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ แบบเป็นเรียบง่ายเลยนะท่านผู้ชมนะเออ ก็หลังจากที่เมื่อวานตอนหัวค่ำนะครับผมเออ โบนัสออกมาสามรอบติดโอ้โห ออกมาสามรอบ เกินแต่ไม่ได้ฟันนะผมฟันทีเดียวเองนะครับผมเสียดายมาก โอเค bet ลูกรักของผมไปก่อนแล้วกันนะครับผมเนาะเปิดหัวไปเช็ค bet ก่อนเช็ค bet ก่อนนะครับผม เดี๋ยวว่าจะจัดสูตรคนดูอีกนะฮะท่านผู้ชม เดี๋ยวว่าจะจัดสูตรคนดูอีกนะครับผม ผมมองว่าเมื่อวานมาโคตรจะดีเลยนะครับผมมาโคตรจะดีโคตรของโคตรดีเลยนะท่านผู้ชม โอ้โหทั้งไอตัวหนักๆนะไอ นักกรงนักรบมงกงมงกุฎอะไรมาหมดเลยเออ มงกุฎไม่มาสองรอบด้วยอ่ะเออ bet น้อยเนาะเสียดายมันเป็น bet น้อย ถ้าผมว่าผมไป bet หนักเลยนะผมเคยได้แล้วผมผมไป bet หนักเป็นร้อยห้าสิบนะครับผมได้มาหมื่นกว่าโอ้โห หมื่น เกินขึ้นไปถึงขนาดนั้นเลยนะท่านผู้ชมนะ เออไปนานๆมาทีนะก็ขอหน่อยแล้วกันนะครับผม เออ <coughs> อันนี้เพิ่งอัปเดตเสร็จเลยเดี๋ยวผมเล่นเล่นเลยเนี่ยเออ อัปเดตเสร็จเล่นเลยนะครับผมเนาะเออ เขาบอกว่าถึงประมาณบ่ายสองนะครับผม แต่นี่บ่ายโมงบ่ายโมงกว่าๆนะผมมาแล้ว ขอกดแบบธรรมดาไปก่อนนะครับผมเนาะเออ เช็ค bet เป็นการเช็ค bet นะผมเช็คเรตติ้งดูสักหน่อยนะครับผม <coughs> ขอตัวหนักๆมาหน่อยเฮ้ยวันนี้ วันนี้มีมา น่าจะเข้าอยู่นะวันนี้นะ เมื่อวานก็ไม่ได้แตกเยอะขนาดนั้นนะครับผมเนาะแต่ก็ได้อยู่เออแต่มันก็ดูดอยู่นะครับผม <laughs> ได้แล้วก็ดูดนะครับผมโอเคเลยนะฮะ เอาละวะเกมนี้ อุ้ย โอเคเดี๋ยวผมไปแบบเทอร์โบนะครับผมเนาะเออเริ่ม <coughs> เครื่องเริ่มติดแล้วนะครับผมตอนนี้ เครื่องเริ่มติดแล้ว เดี๋ยวขอจัดเพิ่มไปอีกเทอร์โบนะฮะกดมือนะครับผมเป็นลูกรักของผมวันนี้นะฮะ โอเคไป ผมนี่จะทำแตกต่างจากหลายช่องนะครับผมเนาะเออประมาณว่าผมชอบกด bet bet แบบเดิมนะครับผมเออไม่แปลกใหม่เลย bet แบบเดิมแบบเดิมซ้ำๆนะฮะ <coughs> นานๆทีค่อยเปลี่ยนนะครับผมเออประมาณนั้นแหละ <laughs> เป็นอีกอย่างไม่รู้นะผมเนาะ ค่าแกนเจ็ดหมื่นสามนะครับผม แก้วเปล่า นั่นแหละ ก็อยากให้ได้นะครับผมเนาะ โอเค แหมดูจากทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะครับผม ไป ดูจากทรงยังอยู่ในทุนอยู่นะครับผมอยู่ประมาณทุนนี่แหละไม่ไปไหนเลยนะครับผมเนาะ ขอจัดเพิ่มไปอีกสักนิดสักหน่อยได้ไหม โอเคได้มาสิบคอมโบสาม อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานนะผมผมจะเล่นเป็นช่วงเวลานะฮะแปดโมงเที่ยง สี่โมงแปดอ่าแปดอ่าสองทุ่มนะครับผมเนาะเออ แต่วันนี้กลับมาโอ้โห เอเคเพิ่งตื่น <laughs> เออก็เลยต้องจัดแบบ แบบนี้ไปก่อนนะครับผมเนาะโอเค ฟรี spin ขวานมาไหมไม่มานะครับผม ฟรี spin สี่โอ้ถ้าขวานมาได้นะเนี่ย ได้อ่า ฟรี spin ห้าไปนะครับผมเนาะเป็นเจ็ดเป็นลูกลักไปครับผม โอเค โอ้ยมาอีกสองลายเพื่อนโอ้ยมาแล้วว่ะ เอออุ้ยช่วงนี้ได้สองลายแบบบ่อยมากนะฮะโล่นะครับผม ขอหน่อยละกันนะครับผมเนาะโอเคไป เออมาร้อยสามสิบป่ะโอเคขึ้น bet ไปยัง อยากจะขึ้น bet อ่ะไปขึ้น bet ไป bet สิบจุดห้าละกันนะครับผมเนาะ เออเอาว่ะ เครื่องอ่าเครื่องเริ่มติดนะครับผมเนาะ ใครที่รับชมอยู่นะยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดโจบูด้วยนะจ๊ะ รักนะจุ๊บจุ๊บ <laughs> โอเคไป แหม แม่งมาผิดที่ผิดทางจริงๆขวานเอ้ยโอเคไป สามร้อยแล้วฮะตอนนี้นะครับผมสามร้อยแล้วว่ะ ไป bet อะไร bet สิบห้าเลยแล้วกันดีไหม ไป bet สิบห้าเลยแล้วกันนะครับผม โอเคขอเปลี่ยนไว้แบบ กดเองธรรมดาก่อนนะครับผมอุ้ยโบนัส เอ้ยห้าตัวสี่ตัวอะไรก็มาเถอะนะ โอเค สำหรับใครนะครับผมที่อยากให้ผมเล่นสูตรไหนนะฮะคอมเมนต์บอกกันด้านล่างคลิปมาก่อนได้เลยนะจ๊ะน้องๆนะบอกกันอ่าคอมเมนต์บอกกันเข้ามานะฮะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรไหนนะเดี๋ยวผมจัดให้เลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวรอบนี้ลองเช็ค bet ไปก่อนโอเค free spin ห้าแล้วผม ลองเช็คเช็ค bet ไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมจัดสูตรคนดูแน่นอนนะครับผมโอ้โหมา free spin สิบ เอาว่ะยี่สิบมาดิเป็นสิบห้าด้วยโอ้โห เอาว่ะผมว่าแล้วทำแม่งทำแม่งวันนี้นะผมเนาะอ่าเราจะรู้ได้เลยนะว่าถ้ามันมาแบบ ผมก็เออกล้าพูดหรือยังวะ ก็น่าจะกล้าพูดนะครับผมเนาะเออ ไอการที่เรากด bet เริ่มต้นอะใช่ไหมกดแบบเริ่มต้นถ้ามันไม่ดูดนะจนเกินไปนะผมเหมือนว่ามันยังอยู่ทรงอยู่แบบ อยู่ทุนอย่างผมเมื่อกี้อะผมกดโอ้โหก็นานนะก็อยู่ประมาณร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบอะไรประมาณนั้นนะผมทุนก็ร้อยห้าสิบนะครับผมเนาะเออแล้วแล้วมาก็ได้เฉยเลยว่ะ เออ หลังอัปเดตหลังปิดปรับปรุงใหม่นะครับผมเนาะ นะฮะ เดี๋ยวลงคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยละกันนะครับผม สวยจัดบอกเลยเกมนี้ free spin ยี่สิบนานๆมาทีนะ สองสามวันก่อนก็มานะผมวันหนึ่งนะผมเนาะได้มาสองครั้งเลยนะผมวันนี้ได้มาอีกหนึ่งครั้งนะผมสวย โหเยอะนะ free spin ยี่สิบนะครับผมโห ยี่สิบถ้าคูณกับ bet เนี่ยอ่ะเป็นสิบห้าเนี่ยยี่สิบอ่ะ สามร้อยเลยนะเออ นี่ไงถ้ามันไม่ออกก็คือจะหมดเลยนะครับผมเนาะเออดีนะเยอะนะผมมองว่าเยอะนะ free spin ยี่สิบเนี่ย เออ เอาว่ะ อุ้ยแบบนี้ต้องไปแบบสูตรคนดูแล้วป่ะน้องๆ <laughs> ต้องไปแบบสูตรคนดูแล้วไหมน้องๆเอ้ย โอเค ได้โลมาอีกนะครับผม สวยฮะ ห้าตัวนะครับผม เก้าสิบ งามจัด โอเค เหลือตั้งหกเบ็ดนะครับผมกำไรมานะจ๊ะน้องๆ <laughs> เอาว่ะ เออเอา เอาดูดหรือเปล่าดูดแล้วหรือเปล่า <laughs> โอเค สวยครับสวย นะฮะ โอ้แบบนี้ต้องไปต่อหรือจะยังไงนะครับผม <coughs> เอาเรื่องว่ะ แล้วผมสังเกตมาหลายๆทีแล้วนะท่านผู้ชมนะ อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเนาะ ผมจะกดเข้า อ่า ที่จะเล่นนะผมเล่นโรม่านะผมกดเข้าทีหนึ่งแล้ว แล้วผมจะกดออกแล้วผมกดเข้าไปรอบที่สองนะครับผมแล้วผมเล่นนะฮะ สังเกตมาหลายรอบแล้วเหมือนกันว่า เออทำไมรู้สึกมัน เล่นได้วะเล่นดีวะ อะไรประมาณนั้นนะครับผมเนาะลองลองดูนะ ไม่รู้นะครับผมเนาะผมก็ไม่รู้นะดวงมันจะได้มันก็คือได้นะครับผมเออแต่ก็เป็นพลิก เคล็ดเนาะเออ <laughs> แก้เคล็ดเออ เสริมดวงอะไรก็ว่ากันไปนะครับผม เออนะ <coughs> ของอย่างนี้ถ้าเราไม่ทำใครจะไปรู้นะครับผมเออ มา ได้มาเจ็ดร้อยแปดสิบเก้ายัดเข้กำไรมา เท่าไหร่วะเนี่ยหกร้อย ไม่ใช่หกร้อยดิเออหกร้อยนะครับผมเนาะหกร้อย สามสิบเก้า <coughs> ใช่ป่ะเออใช่ใช่ <laughs> เอ้ยเอาว่ะ โอเคผมไป bet สิบห้าต่อเลยละกันนะครับผม ไม่กล้าไป bet หนักว่ะกลัวมันดูดนะครับผมเนาะ เพราะผมเคยลองมาแล้ววันสองวันมาเนี่ยเออ ไม่ได้แบบนี้ตลอดเลยนะผมทุกทุกรอบนะเออแล้วก็ไป bet หนัก เสียเลยนะผม <laughs> เออไปรอบนี้ขอเป็นเทอร์โบแล้วกันนะครับผมเนาะ bet สิบห้านะฮะ ใครที่รับชมอยู่ยังไม่ได้กดติดตามนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เจ้าหมูด้วยนะจ๊ะ เออขอหน่อยเหอะ หืม โอ้โหนั่นไงท่านผู้ชม แม่งดูดผมรับว่าแน่เลย มันน่าจะดูดผมแล้วนะ โอเคลองประเดิมไปนะครับผมเนาะ ต้นเกมน่าจะดีนะครับผมหลังเกมมาน่าอาจจะดูดนะครับผมเนาะเออ ไป โอเคไม่มา โอเคไม่มา โอ้โห bet สิบห้านะผม bet สิบห้าแม่งไม่มานะครับผมเนาะเออ โอ้โหสวยเลยนะครับผม <laughs> bet สิบห้าโอ้โห หลังจากที่ได้เมื่อกี้เนาะท่านผู้ชมเนาะ เอาว่ะผมต้องเปลี่ยน bet แล้วว่ะโอเคลด bet ลงเลยละกันนะผมเป็น bet สิบแล้วไป ไปแล้วกันนะผมเนาะเป็น bet สิบก่อนละกันนะครับผม ไม่ได้ว่ะ ไม่มาว่ะ มาดิเออ โอเค โอ้หายไปเจ็ดร้อยโอ้โหหายไปสองร้อยเลยนะผมสวย <laughs> โอ้เนี่ยแหละ โอ้ถ้าผมไป bet หนักนะถ้าผมไป bet หนักนะเมื่อกี้นะผม อาจจะไม่เหลือแล้วก็ได้นะครับผมเนาะ เออไป ขนาด bet นี้ขนาดนี้เลยโอ้โหดูดิ โอ้โหมันน่าจะดูดผมจริงๆแล้วว่ะโอเค โอเคโอเคโอเค เออเออรู้แล้วรู้แล้วว่ามันจะดูดนะครับผม ใจเย็น โอเคเดี๋ยวลองลดไป bet ต่ำตั้งนิดตั้งหน่อยนะครับผมเนาะ ให้ปล่อยมันไปยาวๆก่อนนะครับผม ปล่อยมันไปก่อนเดี๋ยวเราค่อยขึ้นมาใหม่นะครับผมเนาะปล่อยให้มันดูดไปก่อนนะฮะนั่นไง เป็นหนึ่งจุดห้า เออเป็นหนึ่งจุดห้าก็ดูดเหมือนกันนะเนี่ยเออไม่ใช่ว่าไม่ดูดนะโอเคไปปล่อยไปเลย ปล่อยไปสักยี่สิบไปนะฮะ เดี๋ยวเราลองกลับไป bet เดิมนะครับผมอุ้ยมาว่ะมาแล้วว่ะเริ่มมาแล้วว่ะ โอเค โอ้โห free spin ครับผม โอ้โห free spin เป็นหนึ่งจุดห้า ห้าครับผม big win ด้วย เฮ้ย เอาว่ะ โอ้โหเสียดายจัดว่ะเออไป ถ้าไม่ใช่เป็น หนึ่งจุดห้า มันอาจจะไม่ออกก็ได้นะท่านผู้ชมนะเออ โอเคให้หมุนหมุนฟรีไปนะผมยี่สิบนะครับผมโอเคไปก่อนเลยแล้วกันนะฮะ ให้มันหมุนไปก่อนนะครับผมต่อให้มันไปก่อนนะฮะ เออมาสองลายให้มันได้อย่างนี้สิ โอเค <coughs> หมุนพอยัง หมุนพอเดี๋ยวผมไป bet สิบห้าต่อเลยแล้วกันนะผมเนาะเออให้มันหมุนแบบเอาความเกลือออกไปแล้วนะผมเนาะเออ ขจัดความเกลือนะฮะ เดี๋ยวไป bet สิบห้าต่อเลยแล้วกันนะฮะ <coughs> โอเคได้แล้วนะครับผมเนาะ ไป bet สิบห้าเลยนะฮะ เออต้องหมุนหลอกหมุนหลอกไงเขาเรียกว่าหมุนหลอกนะผมโอ้โห หมุนหลอกมาครับผม เออโบนัสว่ะมาแม่งเลยนะผมโอ้โหวันนี้ หลังจากปิดปรับปรุงนะผมตอนนี้เล่นมาถึงบ่ายสองแล้วนะครับผมเนาะเอาว่ะขอตรงกลางไปนั่นไง โล่มา <laughs> โล่แม่มึงเอ้ยมาทำไมวะเนี่ย โอเคไปตรงกลางอีกดาบหนึ่งฟันนั่นไงหลบสวปแก๊ปเยดโด โอ้โหตัวมันใหญ่ ตัวมันใหญ่เกินหลบผิวเกินสิงโตเอ้ย มาหน่อยขอตัวขวาเรียบร้อยนะครับผมโอ้โห ว่าแล้วช่วงนี้แม่ง เข้าโบนัสไม่โคตรจะดีนะผมแต่ไม่ได้ฟันเออ เป็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับผมโคตรจะดีแต่ไม่ได้ฟันนั่นแหละ นะ ไป ต่อเลยแล้วกันนะครับผมเสียดายว่ะ กดได้ดาบแล้วนะแต่แม่งไม่ได้ฟันนะครับผม โอ้โห ให้มันได้อย่างนี้เถอะ ผมต้องมีแบบวิธีการกดของผมแล้วว่ะ แบบกดมั่วๆแม่งได้แต่โล่นะครับผมโอ้โห ไป bet สิบห้าต่อนะครับผมเนาะ เออไม่เป็นไรนะครับผม ต่ออีกสักนิดนึงละกันนะครับผม เช็ค bet รอบนี้นะฮะ มันจะมาดีเกินนะครับผมมา มันมาดีแบบดีเวอร์เวอร์ดีวังวังดีอลังการเลยอ่ะเย็ดเข้โอเค พอได้เปล่า เออมา เมื่อกี้เสียดายนะผมเนาะ เสียดายว่ะ โอ้โห เข้าโบนัสทั้งทีนะครับผม นานๆทีจะออกมานะครับผม เออ แต่แม่งไม่ได้ฟันนะครับผม นั่นไงโบนัสเกือบอีกแล้ว โอเค เดี๋ยวใส่แบบเทอร์โบไปนะครับผม ขอต่ออีกสักนิดสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ เช็ค bet รอบนี้ก็ถือว่ากำไรมานะครับผมเนาะ เอาทุนเข้ามาที่ร้อยห้าสิบ ตอนนี้ก็บวกมาเพิ่มมาแล้วครับผมเนาะ โอเค เอาเอาเอามีอาการแรก เอาเอาเฮ้ย <laughs> โอเค เอา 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 โอ้โห โดนดูดเลยครับผมท่านผู้ชมสวยฮะ โดนดูดเลย เรียบร้อยพอครับผมท่านผู้ชม ผมว่าไม่น่าจะรอดนะถ้าเราไปต่อมากกว่านี้นะฮะ เออ ก็ safe safe หน่อยแล้วกันนะครับผมเนาะ ก็ไว้ตัว ไว้ตัวพอแค่นี้นะผมก่อนที่มันจะดูดจนหมดนะฮะ เออ ก็มันแตกต่างเลยนะ แตกต่างจากที่เรากดตอนต้นคลิปนะครับผม เออ หลังคลิปมานี่ โอ้โห โดนดูดอย่างเห็นได้ชัดนะฮะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะผม เร็วๆนี้แหละแหละ เออ อีกสักแป๊บนี่แหละนะผม เดี๋ยวจัดสูตรคนดูนะผม รวมสูตรคนดูเล่นเลยนะครับผมเนาะ โอเค เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ บ๊ายบาย น้องๆ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ